สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือรีวิวครึ่งสปอยครึ่งนะครับผมก็วันนี้จะเป็นหนังเกาหลีแล้วนะครับก็มีความ Fantasy นิดนึงก็เลยสนใจก็เลยไปดูนะครับผมคือเรื่องซอบกมนุษย์อมตะนั่นเองนะครับผมก็นำแสดงโดยกงยูแล้วก็พักโบกอมนะครับพักโบกอมเป็นใครผมไม่รู้จักแต่ว่าผมรู้จักกงยูนะครับชอบกงยูมาตั้งแต่ Train to Busan นะแล้วพอเห็นเขามาเล่นหนังเรื่องนี้ก็เลยสนใจก็เลยหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมพักโบกอมก็เป็นพระเอกที่แบบว่าหนุ่มหน้าใสอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกับมีผลงานมาบ้างนะครับแต่ว่าผมไม่เคยดูผลงานของพักโบกอมเลยแต่ว่า เนื้อเรื่องของอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับซอบกก็คือมีเรื่องราวของการทดลองมนุษย์ที่เป็นอมตะแล้วพอมีมนุษย์ที่เป็นอมตะโคลนนิ่งได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเอาสารสกัดจากมนุษย์นี้มาเป็นยาปฏิชีวนะที่ทำให้มนุษย์สามารถมีอายุวัฒนะมีอายุยืนยาวได้ก็เป็นธีมหลักๆของเรื่องนี้นะครับผมหนังแนวที่แบบว่ามีการทดลองอะไรใหม่ๆแล้วพอมีการทดลองเกิดขึ้นปุ๊บแล้วสิ่งนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างผลประโยชน์ให้คนหมู่มากได้แน่นอนความโลภของมนุษย์ก็จะเข้าครอบงำแล้วก็ทำให้เกิดการแย่งชิงนั้นนะครับผมอันนี้ผมคาดเดาก่อนที่จะไปดูนะแล้วก็ จากที่ดูแบบเบื้องต้น มีการดู trailer ไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็พอจะสัมผัสได้ว่าหนังเรื่องนี้มันต้องไปแนวนั้นจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะมีประเด็นหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าน่าคุยนะครับในเรื่องของทั้งรีวิวแล้วก็ spoil เลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนเลยนะครับ part ของการรีวิวเนี่ยมี4ข้อด้วยกันนะครับผมหลักของเรื่องคือกงยูกับพักโบกอมตามนั้นเลยนะครับประเด็นแรกที่ผมอยากคุยคือหนังเรื่องนี้มันปั้นมาให้2คนเนี้ย มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องไปด้วยกันแล้วเราก็จะได้เห็นว่าในระหว่างที่เขาดำเนินเรื่องไปหนังแนวเนี้ยครับคือต้องบอกก่อนนะว่า2คนเนี้ยเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนและเขามารู้จักกันด้วยเรื่องของการทดลองมนุษย์อมตะตรงนี้แหละแต่ว่ามันก็ต้องมีภารกิจที่ทางกงยูเนี่ยเขาจะต้องคุ้มครองพักโบกอมนะครับอ่ะเรียกยากไอ้กงยูเนี่ยชื่อกีฮอนนะครับแล้วก็ตัวของพักโบกอมเนี่ยชื่อซอบกเลยนะครับตามชื่อเรื่องก็กีฮอนเข้ามาช่วยซอบกในการที่จะอารักขาภารกิจนะครับผมตามคำสั่งของหัวหน้าเก่าของกีฮอนแล้วพอการดำเนินเรื่องไปเราจะได้เห็นว่ามันมีการแบ่งองค์กรออกเป็น2ฝ่ายนะครับแล้วทั้ง2คนเนี้ยก็ดำเนินเรื่องไปโดยที่มีการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายแล้วพอมีการปะทะกันทั้งสองฝ่ายสองคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในอันตรายนะครับแล้วหนังเรื่องนี้มันก็จะเล่าให้ฟังว่าในความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอันนี้ผมต้องบอกว่าผมชอบหนังแบบว่าที่มันมีคอนเซปต์แปลกใหม่เนาะเพราะหนังเรื่องนี้อันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีนางเอก คือมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายสองคนที่จะมี ความสนิทสนมเพิ่มขึ้นในระหว่างที่ดำเนินเรื่องไปคือการที่มนุษย์สองคนได้ไปเผชิญอันตรายได้ไปมีปัญหาได้เปิดใจได้แชร์มุมมองอะไรซึ่งกันและกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วพอไม่มีเรื่องราวของนางเอกเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักให้เข้ามาแทรกเยอะขนาดนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหนังเนี่ยมันก็เป็นหนังที่มีเสน่ห์ดีนะครับคือจะมีเรื่องราวของถ้ามีเรื่องรักใคร่ก็เป็นแฟนเก่าของพระเอกแต่ว่าอันนี้ยังไม่พูดถึงละกันว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันพยายามให้เห็นว่าการเดินทางของสองคนนี้เป็นยังไงนะครับแล้ว เราก็ต้องมารุ้นกันว่าท้ายที่สุดแล้ว2คนนี้จะเป็นยังไงต้องบอกเลยว่าผมก็เตรียมใจระดับหนึ่งนะพอเป็นหนังเกาหลีแล้วหนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะซีเรียสนะแต่ว่ามันก็ยังมีฉากบางฉากที่ทำให้เรายิ้มได้นะครับผมหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเขาพยายามเล่าให้มันดูยิ่งใหญ่นิดหนึ่งนะครับคือเรื่องราวของโปรเจกต์การพัฒนามนุษย์อมตะอะไรเงี้ยเขาก็เล่าในแบบที่ พยายามอ้างอิงจากวิทยาศาสตร์เนาะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้แบบนี้อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะแล้วก็มันมีเงื่อนไขตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นอะไรเงี้ยซอบกก็จะเป็นคนที่แบกทฤษฎีอะไรพวกนี้ไว้ทั้งเรื่องเลยนะครับแล้ว ระหว่างที่เราดูไป มันก็ต้องตามให้ทันนะครับว่าหนังเนี่ยมันพยายามที่จะสื่อสารอะไรแล้วการเล่าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันดูยิ่งใหญ่เหลือเกินภารกิจนี้เพื่อมนุษยชาติภารกิจนี้มีเพื่อชาตินะกีฮอนนายต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยหัวหน้าเก่าสั่งใช่ไหมแล้วพอ ผมดูไปนะครับใช้คำว่าดูไปตั้งแต่ตรงต้นเรื่อง กลางเรื่องแล้วก็ตอนจบเรื่อง ผมขอพูดถึงประเด็นที่3ที่ผมจะพูดนะครับ ผมจะบอกว่าผมไม่ถูกใจการตัดต่อหนังเรื่องนี้เลยอ่ะ คืออย่างนี้ครับการที่หนังมันจะดำเนินไปใช่ไหมเราก็ต้องรู้สึกว่าหนังมันมี การเล่าตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บแบบมันจะไปถึงตรงนี้ มันเรียกว่าการตัดต่อถูกไหม ผมจะบอกว่าตัวของพระเอกเนี่ยมีตัวกีฮอนนะครับเขามีประเด็นเรื่องนึงคือเหมือนเขาเป็นเนื้องอกในสมองเนาะแล้วก็ซอบกเนี่ยก็เป็นมนุษย์อมตะที่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องอยู่ในสภาพที่มีการฉีดยาเพื่อรักษาความเป็น ตัวตนของเขาไว้แต่ว่าในตัวเขาเนี่ยเหมือนมี DNA มีเรื่องของสเต็มเซลล์อะไรที่ทำให้มนุษย์เป็นอมตะได้ถ้าได้รับสารสกัดนี้นะครับแล้วกีฮอนก็ต้องมาร่วมภารกิจนี้เพราะว่ามีการเกลี้ยกล่อมจากนักวิทยาศาสตร์ของโปรเจกต์นี้แหละเขาบอกว่ายีนของซอบกเนี่ยสามารถรักษากีฮอนได้อะพูดประมาณนี้ก่อนละกันเนาะคือพอมีประเด็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า2คนนี้เขามีเหมือนผลประโยชน์ซึ่งกันและกันที่จริงไม่ใช่ซึ่งกันและกันด้วยกีฮอน จะได้รับผลประโยชน์จากซอบกแต่ซอบกไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยก็เหมือนกับว่าเป็นมนุษย์โคลนนิ่งที่ถูกทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยจากนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อดร.อิมอะไรเงี้ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกีฮอนก็เหมือนกับว่าอะถ้ากูทำให้ไอเด็กคนนี้มันปลอดภัยไปจนถึงภารกิจสุดท้ายได้กูก็ จะได้มีชีวิตยืนยาวเพราะว่าเนื้องอกในสมองเนาะก็มีความเสี่ยงที่จะแบบว่าตายได้แต่ว่าผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันก็มีการเล่าปมประมาณพวกนี้ขึ้นนะครับแล้วการเล่าอ่ะการตัดต่อของหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าวะคือการเล่าหนังผมเข้าใจนะว่า เขาต้องทำความรู้สึกหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นในโรงหนังคือมึงอย่าลุกไปฉี่นึกออกไหม มันจะมี feeling นั้นอยู่แต่ว่า หนังเรื่องนี้เขาก็ทำแบบนั้นอ่ะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ผมรู้สึกว่าการตัดต่อบางอันน่ะมันตัดไปแบบว่า อย่าว่าแต่ลุกไปฉี่เลยครับมันตัดให้อารมณ์ประมาณว่าถ้าตัดแบบเนี้ย มึงอย่าก้มกินป๊อปคอร์น <laughs> ผมรู้สึกว่ามันมีบางฉากที่เอ้าพลิกมาฉากนี้แล้วอยู่ๆเป็นฉากนี้อยู่แล้วอยู่ๆพลิกมาฉากนี้ มันเร็วไปผมว่ามันไม่เหมือนมันเหมือนกับว่าแค่มึงหายใจเข้าและหายใจออกคือมันเปลี่ยนฉากจากฉากหนึ่งที่กำลังดูค้างคาอยู่แล้วมาเล่าอีกเรื่องนึงอ่ะผมรู้สึกว่า feeling เนี้ยเยอะครับผมแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าอรรถรสในการดูหนังเรื่องนี้มันสะดุดเยอะมาก แต่ว่าสไตล์หนังเกาหลีเนี่ยเขาก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องไปที่ใช้คำว่าปั้นความรู้สึกของเราเนี่ยให้มันมีอารมณ์ร่วมกับตัวเอกทั้งสองคนนี้ไปแล้วผมก็ อ่ะต้องยอมรับว่าเขาทำได้นะครับถ้าไม่นับเรื่องการตัดต่อที่ผมมองว่ามีปัญหานะแล้วก็ฉากในหนังเรื่องนี้นะครับสมกับเป็นหนังเกาหลีผมดูหนังเกาหลีทีไรดูหนังญี่ปุ่นทีไรเนี่ยเตรียมภาชนะไว้ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันน้ำตาแตกจริงๆนะครับอันนี้ต้องไม่แน่ใจว่าผมเป็นคนเซนซิทีฟขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าบอกได้เลยว่ามันมีความซึ้งมีฉากบางฉากที่เราตั้งคำถามไว้แล้วอยู่ๆมันมีการเฉลยตรงนี้ให้เราเสร็จปุ๊บเราก็โอ้โหฉากนี้เอาน้ำตากูไปเลยอะไรเงี้ยมันมี feeling นั้นครับผมซึ่งถือว่าเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ โอเคอะแต่ว่า ผมขอย้อนถึงประเด็นที่2นิดนึงนะครับคือเขาเล่าให้มันดูยิ่งใหญ่ไปนิดนึงนะและยิ่งการตั้งชื่อไทยเป็นมนุษย์อมตะเนี่ยผมตั้งคำถามเดียวกับกีฮอนเลยอะอันนี้ขอพูดก่อนที่จะเข้า spoil นะ กีฮอนเขาได้รับรู้ว่าเนี่ยซอบกคือมนุษย์อมตะแต่ซอบก จะตายถ้าหากว่าไม่ได้รับสารตัวหนึ่งที่เขาจะต้องฉีดที่ไททอย นึกออกไหมมนุษย์อมตะแต่ว่าตายถ้าไม่ได้รับการฉีดสารที่กำหนดไว้ คือตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าจะเล่าให้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องใช้คำว่ามนุษย์อมตะก็ได้ ใช้คำว่ามนุษย์ผู้มีพลังพิเศษอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีการเล่าเรื่องด้วยว่าซอบกเขามีความสามารถพิเศษในการใช้คลื่นของสมองในการที่จะควบคุมสิ่งรอบกายได้ พอมันมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็ สัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่มนุษย์อมตะนี่หว่ามันเป็นมนุษย์ที่มีพลังพิเศษมียีนพิเศษ DNA ที่มันเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ก็พอจะ feeling ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ spoil ดีกว่านะครับผมจบการรีวิวแค่นี้ถ้าท่านอยากฟัง spoil ก็ไปกันเลยครับ อ่ะเรื่องของ spoil ก่อนละกันนะครับผมกีฮอนกับซอบกมีปมทั้งคู่นะครับคือซอบกไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่อยู่ๆก็ถูก DNA แบบว่าโคลนนิ่งมาแล้วกลายเป็นมนุษย์เป็นหนุ่มตัวน้อยๆอย่างนี้นะเขามีปมเหมือนกันส่วนกีฮอนก็มีปมนะครับเรื่องราวในระหว่างที่ดำเนินไปกีฮอนมีปมคือเขาเคยสูญเสียแฟนของเขานะครับจากการที่ต้องปกปิดคดีของไอ้หัวหน้าองค์กรที่มาว่าจ้างพระเอกในหนังเรื่องนี้นี่แหละคือเหมือนมีการเล่าอดีตตรงนี้นิดนึงตอนนั้นพระเอกก็ไม่พอใจแต่อ่ะเพื่อความอยู่รอดของตัวกูกูยอมรอดแล้วให้เมียกูตายไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับต้องมารับกรรมเนาะในการที่เป็นเนื้องอกในสมองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยแล้วความหวังของเขาเพียงหนึ่งเดียวก็ปรากฏขึ้นก็คือซอบกนะครับ กีฮอนต้องอารักขาซอบกเอาไว้แล้วมันมีองค์กรอเมริกาองค์กรของ อเมริกาอันหนึ่งที่เขาอ่ะจะต้องชิงตัวซอบกไปเพื่อเอาไปต่อยอดการพัฒนางานของเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่าองค์กรของทางไอหัวหน้าของพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่ยอม เขาอยากจะกำจัดซอบกทิ้งนะครับคือภารกิจมันมีการเล่าตรงนี้นิดนึงนะผมก็ เท่าที่จับใจความได้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าซอบกตกไปอยู่ในมือขององค์กรอเมริกาเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลเสียต่อมนุษยชาติเขาก็เลยต้องกำจัดแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องราวของผลประโยชน์ล้วนๆครับผม ก็คือทางไอ้ต่างฝ่ายต่างต้องการชิงตัวกันไอ้คนนึงอยากจับเป็นไอ้คนนึงอยากจับตายแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าการเล่าเนื้อเรื่องของหนังเกาหลีมันดีตรงที่ว่าเขาทำให้เราอินได้ว่าการเดินทางของทั้งสองคนนี้นะครับของกีฮอนกับซอบกผมรู้สึกว่าการเดินทางของสองคนนี้มันเป็นการเดินทางที่อบอุ่น เราจะได้เห็นว่าซอบกอ่ะเขาเป็นมนุษย์ที่อยู่ในห้องทดลองตลอดเขามีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจถ้าเกิดว่าได้ออกมาเห็นในโลกภายนอกแล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมเห็นได้เลยเขาไม่ยิ้มเลยเขาไม่ร้องไห้เลยไม่มีความน่าเศร้าอาจหลังๆอ่ะเริ่มเห็นว่ามีอารมณ์โกรธบ้าง ก็มีการขึ้นเสียงกับทางกีฮอนบ้างในระหว่างที่เดินทางกันไปนะครับแล้วผมก็ได้เห็นว่าซอบกมีปมก็คือว่าจะมีดร.อิมนะครับผมดร.อิมเป็นคนที่สร้างโคลนนิ่งของซอบกขึ้นมานี่แหละคือมันเกิดจากการที่ว่า ลูกชายของดร.อิมเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกับว่าสร้างมาเป็นตัวแทนอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าซอบกก็ไม่ได้เหมือนกับว่า proud ที่ได้เป็นลูกของดร.อิมมาขนาดนั้นเพราะว่าเป็นมนุษย์โคลนนิ่งอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกขนาดนั้นเนาะแต่ว่าการเป็นมนุษย์โคลนนิ่งของ ซอบกที่เป็นเนี่ยผมเข้าใจว่าการที่เขา present ว่าเป็นมนุษย์โคลนนิ่งความรู้สึกก็ต้องมีน้อยพอความรู้สึกมีน้อยปุ๊บอีกอันนึงคือการที่มีความเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีความสงสัยตอนที่เดินทางไปกับกีฮอนนะครับเขาจะมีคำถามมากมายที่ถามแบบ เฮ้ยปกติมนุษย์ธรรมดาเขาไม่ถามคำถามนี้กันนะอะไรเงี้ยมันจะมี feeling ประมาณนั้นเกิดขึ้นแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นความน่าเอ็นดูของตัวละครซอบกนะครับแล้วในการที่องค์กรทั้งสองต่างไล่ล่ากันเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่า ต่อให้องค์กรเนี้ยมันต้องปะทะกันก็ตามเนี่ย กีฮอนเขาก็เริ่มสำนึกได้ว่าการที่เอาซอบกเข้ามาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองก็คือถ้าสกัด สารที่อยู่ในตัวของซอบกออกมาได้แล้วฉีดเข้าไปในตัวของกีฮอนกีฮอนก็จะรอดจากการเป็นเนื้องอกในสมองมันก็เล่าประมาณนี้แต่กีฮอนอ่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจะทำแบบนี้ได้มันต้องมีการทรมานซอบกโดยที่ให้ซอบกนอนนิ่งแล้วก็ค่อยๆสกัด สารเหล่านั้นออกมาซึ่งต้องใช้เวลาประมาณเป็นเดือนเลยแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นซอบกต้องนอนนิ่งๆซึ่งกีฮอนรับไม่ได้ตรงนี้นะครับก็เลยเลือกที่จะไม่เอาละถ้าเกิดว่าต้องทำให้ซอบกทรมานอย่างนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่า2คนนี้ในระหว่างที่เขาเดินทางไปเขาจะมีการพูดคุยมีการเปิดเผยความรู้สึกในใจกันว่า ปมในชีวิตของเราเป็นอย่างนี้เรามีความเจ็บปวดในอดีตแบบนี้เรา แบบเนี้ยมันคือมันแชร์กันปุ๊บแบบความผูกพันมันก็เลยเกิดขึ้นจนมีฉากหนึ่งที่ได้เห็นว่าซอบกอ่ะ เขาเรียกกีฮอนว่าพี่เลยนะ แล้วก็ฉากที่ซอบกไปเจอตัวเขาเรียกว่าเป็นต้นตอ DNA ของตัวเองก็คือเป็นลูกของดร.อิมเนี่ยเขาก็ร้องไห้ออกมาเลยตอนนั้นน่ะเหมือนซอบกเขาก็ ไม่เคยแสดงสีหน้าท่าทางที่เป็นความเศร้าความมีความสุขอะไรพวกนี้เลย แล้วทางกีฮอนเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเศร้าอ่ะก็ร้องไห้ออกมาแล้วเหมือนสองคนเนี้ยเขาก็ได้เผยความรู้สึกได้เห็นมุมอีกมุมนึงแล้วระหว่างที่เดินทางไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วคำถามอีกอันนึงซึ่งเป็นคำถามของซอบกที่ผมชอบมากก็คือว่า อยากมีชีวิตปกติเพื่อให้มีคุณค่ากับใครสักคนหนึ่ง แล้วสงสัยแอบมีความสงสัยว่าความตายกับการมีชีวิตมันต่างกันยังไงไอ้กีฮอนก็เล่าให้ฟังว่าความตายก็คือเหมือนกับการคือซอบกได้รับการ ปลูกฝังมาว่าการตายมันก็เหมือนการหลับแล้วกีฮอนก็เห็นด้วยเหมือนกันว่าการตายจริงๆมันก็เหมือนกับการที่เราหลับไปแล้วเราไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็น feel แบบ ว่างๆอะไรพวกนั้นไปเนาะ ซอบกตั้งคำถามแบบนี้แล้วในระหว่างที่มีการสกัดเนี่ยคือเหมือนกีฮอนเขาก็รู้สึกได้ว่าเขาก็อยากให้ซอบกใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เอาแล้วพอไม่เอาปุ๊บเนี่ยเขาก็ซัดไอ้พวกด็อกเตอร์ที่อยู่ในห้องทดลองอะไรเงี้ยแล้วองค์กรทั้งสองก็ได้มาบ้ากันแล้วในระหว่างที่องค์กรทั้งสองมาบ้ากันเนี่ยทางซอบกก็ได้สำแดงอิทธิฤทธิ์นะครับผมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในสมองเขาสามารถทำลายสามารถควบคุมสิ่งที่อยู่รอบกายได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพลังพิเศษของซอบกที่มีแล้วเราก็สัมผัสได้ว่ามันดูขลังดีเพราะว่ามนุษย์ที่มาแหยมกับซอบกซอบกก็สามารถปกป้องตัวเองได้เราจะได้เห็นในระหว่างเรื่องนะครับ แล้วพอเป็นอย่างนี้ไปปุ๊บซอบกก็ใช้พลังตรงนี้เต็มที่แล้วต้องใช้คำว่าเพื่อปกป้องตัวเองแล้วเป็นความแค้นด้วยว่าดร.อิมถูกฆ่าตายนะครับจากองค์กรที่เป็นองค์กรอเมริกา พอมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าซอบกเขาก็มีความรู้สึกมีความโกรธอะไรอย่างนี้แต่ว่า อย่างที่บอกแม้ว่าจะมีความโกรธก็จริงมันแสดงออกทางพลังมากกว่าที่จะไปแสดงออกในเรื่องของสีหน้านะแต่ว่าตอนท้ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพีคจริงแล้วเราก็จะได้เห็นว่าซอบกเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในการที่จะกำจัดทหารทั้งฝ่ายของหัวหน้าเก่าพระเอกแล้วก็ทั้งฝ่ายอเมริกาของ ท่านประธานคิมน่าจะมีท่านประธานคิมเป็นคนบงการแบบองค์กรอเมริกาอะไรเงี้ย คือไอ้พวกทหารพวกนี้ โดนซอบกเก็บไปเยอะมากแล้วช่วงพีคของหนังเนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นจุดวัดใจว่าซอบกเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาไม่มีที่ไปถ้าเกิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่การไล่ล่าก็จะไม่สิ้นสุด อาจจะมีคนอื่นขององค์กรมาสานเจตนารมณ์แล้วก็ล่าตัวซอบกอยู่ดีแล้วซอบกก็เลยบอกว่าให้พี่ชายคนนี้ให้กีฮอนเนี่ยปลิดชีพตัวเองซะเพราะถ้ากีฮอนไม่ปลิดชีพซอบกณเวลานั้นซอบกก็จะฆ่าทหารที่เหลือทั้งหมดณจุดพีคของเรื่องนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ผมบอกเนี่ยไอ้ตรงฉากจบอันนึงก็เหมือนกันนะ ที่ผมบอกว่าการตัดต่อของหนังเรื่องนี้มีปัญหาคือมันเร็วไปแล้วการที่แบบฟึบๆมันดูแบบเร็วไปผมมีความรู้สึกว่า ไม่สมกับเป็นหนังเกาหลีนิดนึงตอนท้ายก็คือตอนท้ายบอกได้เลยนะว่ากีฮอนตัดสินใจยิงซอบกครับแต่อีตรงที่จะยิงอ่ะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะมันไม่บิ้วอารมณ์ไม่อะไรหน่อยเหรอ <laughs> คือจับปืนแล้วอ่ะตัดสินใจปุ๊บหันมายิงเลยชีวิตจริงคนเราอาจจะตัดสินใจชั่วพริบตาแบบนั้นได้แต่ว่าพอเป็นหนังอ่ะผมก็อยากให้มันมีการบิ้วขึ้นนิดนึงละกันอะไรเงี้ยก็ ถือว่าเป็นฉากจบหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกว่าฉากเนี้ยถ้าก้มกินป๊อปคอร์นคือ game over เลยนะ feeling ที่ควรจะ peak ที่สุดของหนังอะอดเลย ก็ประมาณนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีปัญหาเรื่องการตัดต่อจริงๆนะครับอย่างที่ผมย้ำตลอดก็ แต่โดยรวมผมได้บอกว่าหนังเรื่องนี้สามารถสร้างอารมณ์ในระหว่างเรื่องได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตอนท้ายผมยอมรับว่าหนังเรื่องนี้ผมแอบมีความคาดหวังหรือคาดเดาใช่ไหมไว้ตั้งแต่ต้นว่าพอมีซอบกกับมีกงยูก็คือพี่กีฮอนเนี่ย มีสองคนนี้ผมพนัน ไว้ตั้งแต่ตอนก่อนดูหนังเลยมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตาย <laughs> แต่ว่าผมก็แอบคิดไว้ว่าน่าจะเป็นซอบกแล้วมันก็เป็นซอบกจริงๆแล้วก็กีฮอนก็มีชีวิตรอดแล้วก็ได้มารำลึกถึง ซอบกเนาะแล้วก็สิ่งที่เคยคุยกับซอบกว่าการมีชีวิตมันคือการที่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีการทบทวนเรื่องราวของตรงนี้นะเขาก็ขยี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกว่าเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะ touch ผมไม่ค่อย touch ในเรื่องของการที่องค์กรมันมาแย่งชิงตัวซอบกเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าประทับใจกับการที่ทั้งสองคนนี้ได้เดินทางไปด้วยกันได้มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วไปถึงตอนจบการตัดสินใจของกีฮอนผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแล้วก็ทางซอบกเขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของพี่ชายคนนี้ด้วยเพราะเขาต้องการเองเหมือนกัน นะครับก็โดยรวม ผมว่าองค์กรทั้งสององค์กรมันยิ่งใหญ่ไปหน่อยแล้วโปรเจกต์เนี้ยมันก็ดูยิ่งใหญ่ไปหน่อย <laughs> แล้วมันไม่สมควรจะเป็นเรื่องของมนุษย์อมตะมันควรจะเป็นเรื่องของมนุษย์ที่เป็นพลังพิเศษมากกว่าละกันนะเอาความรู้สึกผมนะครับเพราะฉะนั้นองค์รวมผมว่าผมสามารถให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่ 7.5 ครับผมก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะโดยรวมผมก็ถือว่าโอเคในแง่ของมาตรฐานของหนังเกาหลีที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแค่อย่างเดียวในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยมีประเด็นจริง <laughs> นะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีมารีวิวและก็สปอยให้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับหนังเรื่องซอบกนะเป็นหนังที่ค่อนข้างโอเคนะครับพี่กงยูเนี่ยแหมถือว่าเล่นได้ดีสมราคาที่เขาเคยเล่นมาทั้งหมดนะครับผมโอเควันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ